สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับวันนี้ 6 สิงหาคม 2016 นะครับคืนนี้เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับจะมีการแข่งขันฟุตบอล Community Shield ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่ากับทีมที่จบในอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลนะครับที่แข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 1 ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารในแวดวงตลาดนักเตะนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแข่งขันฟุตบอลการกุศลไม่ใช่ Community Shield นะครับ Community Shield เป็นคืนนี้อาร์เซนอลจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นเกม for Ukraine ซึ่งเป็นรายการที่อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกร่วมกับอังเดรเชฟเชนโกตำนานนักเตะของยูเครนได้ร่วมกันจัดขึ้นโดยใช้สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับเพื่อที่จะนำเงินรายได้เนี่ยไปสมทบในการสร้างโรงเรียนให้กับนักเรียนในยูเครนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะสงครามนะครับโดยอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยได้ลงเล่นไป 11 นาทีนะครับในเกมนัดนี้โดยทั้ง 2 ทีมเสมอกันไป 2-2 นะครับทีมของซินเชนโกเนี่ยก็มีอาร์เซนเวนเกอร์กุนซือระดับตำนานผู้ได้รับการยกย่องมีรูปปั้นไปสถิตอยู่หน้าสโมสรเอมิเรตสเตเดียมเป็นหลักฐานพยานนะครับซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกปลาบปลื้มมากที่ได้รับเกียรติอย่างสูงจากสโมสรอาร์เซนอลเวนเกอร์เป็นผู้จัดการทีมให้กับทีมของซินเชนโกแล้วก็มีอดีตนักเตะของอาร์เซนอลหลายคนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นโรแบร์ต ปิเรส จิลเบโต ซินวา แจ็ควิลเชียร์ กลาวกิชีบาริซานยา แพมาเดสเกอร์ มิเคลซินวัส แล้วก็เยนเลมันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรของคนดูด้วยนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของ speed ความเร็วอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าทักษะแล้วก็ชั้นเชิงฟุตบอลเนี่ยของแต่ละคนก็ยังน่าดูชมอยู่นะครับดูไปก็ไม่เบื่อส่วนอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยอาร์เซนอลเองไม่ได้อนุญาตให้ลงสนามนะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ได้เห็นเจ้าตัวลงไปเล่นถึงแม้ว่าจะแค่ 11 นาทีเองก็ตามนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะของทางอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเราก็มาสำรวจความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะของทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับนอกจากอาร์เซนอลที่มีการเสริมทัพอย่างดุเดือดเลือดพล่านในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ถือว่าทำได้ดีด้วยเนี่ยทีมอื่นๆก็มีการขยับน่าสนใจเหมือนกันนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นคู่แข่งของอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างมาเตโอ โควาซิชจากเชลซีมาเสริมทัพนะครับเพียงแต่ว่าในตำแหน่งนี้เองเนี่ยก็เสียยูคายคุนดูกันไปนะครับถือว่าไม่ได้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมามากมายกว่าเดิมสักเท่าไหร่เพราะว่าก็ดูแล้วน่าจะเสมอตัวนะครับส่วน นักเตะในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับหรือว่าตัวรุกฝั่งขวาเนี่ยก็เสียริยาดมาเรสไปให้กับทีมในซาอุดิอาระเบียซึ่งก็เชื่อว่านั่นเป็นความสูญเสียที่สำคัญนะครับเพราะว่ามาเรสเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบขาดไม่ได้เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยขุมกำลังในเชิงลึกของพวกเขาก็ถือว่าดีนะครับนักเตะอย่างแบร์นาโดซินวาเองก็สามารถลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ได้แล้วก็เหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็จะห่วงมากนะครับตัวนี้เนี่ยถึงขั้นบอกว่าไม่ได้มีไว้ขายนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามการเสียมาเรสไปเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับส่วนนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเสียใครไปนะแต่ว่าได้นักเตะที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในวงการฟุตบอลยุโรปอย่างจอชโก กวาดิโอซึ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คว้าตัวมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนอันดับ2อาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ว่ากันต่อไปนะครับส่วนทีมที่จบในอันดับ3ปีที่แล้วนะครับจำไม่ผิดเนี่ยก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้รัชมัตฮอยลุนเข้ามาเสริมทัพนะครับนอกจากนี้ก็มีผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่านะครับซึ่งเพิ่งจะเสียสุนัขไปเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานะครับโดนยิงข้ามหัวเข้าประตูไปเฉยเลยนะครับนอกจากนี้นักเตะในตำแหน่งอื่นๆที่ถูกเสริมเข้ามาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีตัวไหนที่โดดเด่นถ้ายังไงจำผิดอาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนทีมที่จบในอันดับที่4อย่างนิวคาสเซิลนะครับก็ไปคว้าเอาโตนาลี่นะครับมาจากเอซีมิลานซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีในตำแหน่งมิดฟิลด์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จะทำให้กลายเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งมีแผงมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมนะครับนอกจากนี้ก็ได้ตัวฮาวิบาร์นส์มาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนตัวที่เสียไปก็เป็นอาลุงแซงมักซิมังซึ่งบวกลบคูณหารเนี่ยก็เชื่อว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์ทีมอันดับที่ 5 อย่างลิเวอร์พูลก็มีการผลัดใบในส่วนของขุมกำลังในส่วนมิดฟิลด์นะครับเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปซาอุดิอาระเบียฟาบินโญนี่ก็ไปซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างเจมส์มิลเนอร์แล้วก็ทางเกต้านะครับที่ก็รวมถึงออกซ์เลดเชมเบอร์เลนเนี่ยก็น่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมนะครับทางลิเวอร์พูลเองก็พยายามที่จะเสริมทัพเข้ามามีโซบอสไลจากอาร์บีไลป์ซิกมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีมิดฟิลด์ฝีเท้าดีเข้ามาอีกอย่างน้อย1ตัวนะครับซึ่งเท่าที่มีข่าวก็เป็นพวกโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันนะครับรายนี้เนี่ยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็จ่อที่จะยื่นข้อเสนอรอบที่3นะครับเพื่อให้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งโดยนักเตะคนอื่นๆที่พอจะมีข่าวกับลิเวอร์พูลอีกเนี่ยก็เป็นพวกบอลเบเด้ของเรอัลมาดริดนะครับแต่เชื่อว่ารายนั้นเนี่ยมาดริดคงจะไม่ปล่อยนะครับอาจจะเลือกปล่อยชัวเมนี่แต่ว่าก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะครับส่วน ทีมอื่นๆก็จะมีทีมอย่างเชลซีที่แม้จะไม่ได้จบใน 7 อันดับแรกแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆนะครับในฤดูกาลหน้าเสริมทัพบ้าเลือดเหมือนกันนะครับหมดไปแล้ว 500-600 ล้านปอนด์นะครับอย่างน้อยๆตั้งแต่ท็อดโบลี่เข้ามาซื้อทีมแล้วก็จัดการบริหารงบประมาณนะครับโดยเชลซีเองเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะเกรดเดียวกันกับอาร์เซนอลนะครับก็ต้องแย่งชิงกันอยู่หลายๆ ครั้งเหมือนกันไล่มาตั้งแต่มิคาโล มุดริชอันนั้นเราก็พลาดท่านะครับพลาดให้กับเชลซีไปแล้วก็นักเตะคนอื่นๆอย่างเลนโดทรอสซาโอเครายนี้อาร์เซนอลเอาชนะมาได้นะครับคว้ามาร่วมทีมแล้วก็ถือว่าเป็นดีลที่ดีมากๆส่วนนักเตะที่เหลือที่ยังไม่ได้มีการซื้อขายกันแต่ว่าเป็นข่าวอย่างหนักหน่วงกับทั้งอาร์เซนอลและก็เชลซีสุดท้ายตอนนี้เป็นเชลซีที่ดูว่าจะมีความจริงจังมากๆนะครับในการดึงตัวนักเตะอย่างมอยเซส ไคเซโดนะครับล่าสุดมีข่าวว่ายื่นข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์ให้กับทางไบรตันพิจารณานะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันว่าไบรตันเองจะว่ายังไงเชื่อว่าน่าจะจบลงกันได้ด้วยดีนะครับในที่สุดส่วนข่าวที่ค่อนข้างจะกระทบกับอาร์เซนอลค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของการซื้อขายนักเตะก็อาจจะเป็นในรายของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับรายนี้ก็เป็นที่คาดการณ์ว่าอาจจะเลือกย้ายมาเล่นให้กับเชลซีนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าให้กับทางนักเตะโดยถ้าเทียบกับอาร์เซนอลแล้วถึงแม้ว่าจะมีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าเรื่องเงินก็เชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับทำให้มีข่าวหลังๆเนี่ยว่านักเตะเนี่ยกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีนะครับแต่ว่าท้ายจริงๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าไบรตันเนี่ยอาจจะเป็นตาอยู่นะครับกำลังจะได้เซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้โดยเรื่องนี้เนี่ยมีการรายงานจากเดวิดออนสตีนเลยนะครับซึ่งบอกว่าไบรตันเนี่ยบรรลุข้อตกลง 40 ล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดคูดุสนักเตะที่ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและก็เชลซีมาสักพักหนึ่งแล้วโดยตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับทางนักเตะนะครับในการที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรก็น่าสนใจว่าอาร์เซนอลจะยังไงกับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนแล้วจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยไบรตันดูจะเป็นตัวเต็งในการที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะดูมีข่าวให้ความสนใจนักเตะรายนี้มากขึ้นหลังจากที่กาเบรียล เชซุสได้รับบาดเจ็บไปนะครับแต่กลายเป็นว่าอยู่ๆมีข่าวว่านักเตะกำลังจะย้ายไปร่วมทีมไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับในส่วนของนักเตะรายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นนักเตะอย่างเอเยวาฮีนะครับซึ่งรายนี้เนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยในรายของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ต้องดูว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยจะ ได้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีข่าวว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังกับการดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับถ้าหากว่าแฮร์รี่เคนต้องย้ายออกไปจริงๆเนี่ยเอเยวาฮีอาจจะจบลงกับทอตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเป็นทีมที่นักเตะอยากจะมาเล่นให้มากที่สุดแต่ว่าก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลเองที่ไม่อยู่ในจุดที่จะสามารถยื่นข้อเสนอที่จะดึงนักเตะมาร่วมทีมได้โดยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีนักเตะในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับเผลอๆเนี่ยอาร์เตต้าอาจจะมองว่าเกินด้วยซ้ำไปแล้วก็อาจจะถึงขั้นต้องขายนักเตะบางรายออกไปนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับหลังจากที่พลาดได้ตัว เจนลูก้าสกามาก้าที่ตัดสินใจจะย้ายไปร่วมกับทีมอตาลันตาเนี่ยก็ทำให้งูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยหันกลับมาหาทางด้านฟลอรินบาโลกันอีกรอบนะครับซึ่งนักเตะเองก็ดูว่าจะมีใจที่จะย้ายไปเล่นกับอินเตอร์มิลานมากกว่าทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับถึงขั้นขอให้สโมสรเนี่ยลดค่าตัวของเจ้าตัวลงมานะครับในขณะที่สโมสรก็มองว่าราคาที่ตั้งไว้เนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับด้วยผลงานของฟลอรินบาโลกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่ไปเล่นยืมตัวกับแรงส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับยิงได้ถึง 22 ประตู ซึ่งถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นๆนะครับเอาง่ายๆมีคนไปจับไปเทียบกับทางด้านรัชมัตฮอยลุนซะด้วยซ้ำนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อมาด้วยราคารวมๆนะครับ72 ล้านปอนด์ถึงแม้ว่ามันจะมี add-on อยู่ประมาณสัก 8 ล้านปอนด์จ่ายเงินที่เป็นการันตีค่าตัวที่การันตีจริงๆเนี่ย64 ล้านปอนด์นะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ add-on แต่ว่ายังไงก็ตามบาลูกันเองก็อายุอานามก็พอๆกันนะครับกับรัชมัตฮอยลุนเพียงแต่ว่าหน่วยก้านเนี่ยอาจจะเป็นรองสักนิดนึงนะครับของเราอาจจะดูบอบบางไปหน่อยแต่ว่าด้วยผลงานการยิงประตูเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาเนี่ย50 ล้านปอนด์ก็ไม่น่าจะน่าเกลียดถ้าเกิดว่าฮอยลุนมีราคาถึง 72 ล้านปอนด์นะครับโดยนักข่าวระดับแนวหน้าเช่นฟาบริโซ โรมาโน่เนี่ยนะครับบอกว่าอินเตอร์มิลานตัดสินใจที่จะเข้ามาเจรจาคว้าตัวฟลอรินบาโลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการเจรจารอบใหม่นี้เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นและสโมสรจากอิตาลีเนี่ยจะยื่นซื้อดาวยิงวัย 22 ปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่บอร์ดบริหารของอินเตอร์มิลานต้องการนะครับทางด้านบาโลกุลเองเนี่ยมีการโพสต์รูป IG ผ่าน IG Story ของตัวเองนะครับเป็นคลิปวิดีโอของโรนัลโด R9 นะครับสมัยอยู่กับอินเตอร์มิลานมาแนวเดียวกันกับมิคาโลมุดริชอีกแล้วนะครับแต่มุดริชเคยเหมือนกับทอดสะพานให้อาร์เซนอลเหมือนกันนะแต่สุดท้ายเลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับไม่รู้ว่าฟลอรินบาโลกันเนี่ยทอดสะพานให้อินเตอร์มิลานสุดท้ายอนาคตจะเป็นยังไงยังไม่ทราบนะครับเรื่องราวต่างๆในตลาดนักเตะยังคงมีเข้ามาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับส่วน ในรายของเอเยวาฮีเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวอย่างหนักนะครับกับเชลซีโดยมีการคาดการณ์กันว่าเมื่อเชลซีสามารถที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะได้แล้วเนี่ยจะส่งไปเล่นกับสตาร์บรูคซึ่งเป็นทีมที่มีเจ้าของเดียวกันนะครับก็คือท็อดโบลี่ทีนี้เนี่ยนักเตะดูเหมือนว่าจะไม่ happy กับ plan นั้นนะครับก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันและที่สำคัญผู้บริหารของมงโปลิเย่เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าถึงแม้ว่าทางเชลซีจะเป็นทีมเดียวที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายทีมที่ติดต่อทาบทามเข้ามาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้แล้วก็ถ้าหากว่าทีมจะต้องขายนักเตะรายนี้ออกไปจริงๆเนี่ยเชลซีจะต้องยื่นข้อเสนอที่มีมูลค่ามากกว่านั้นมาให้กับมงปริเย่พิจารณาอีกรอบนะครับกลับมาพูดถึงอาร์เซนอลอย่างจริงจังกันหน่อยนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้รายงานแบบ Exclusive นะครับว่า Nottingham Forest เนี่ยใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวแมตต์เทอร์เนอร์ไปจากอาร์เซนอลแล้วนะครับเชื่อว่าจะ Here we go เร็วๆนี้ทาง Nottingham Forest ได้มีการตกลงทางวาจากับอาร์เซนอลได้แล้วเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะก็ดูจะไม่มีปัญหานะครับทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังตกลงกันในเงื่อนไขขั้นตอนสุดท้ายขณะเดียวกันอาร์เซนอลเองก็ใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวดาวิดรายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมแล้วเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าค่าตัวที่ยื่นไป20ล้านปอนด์บวก3ล้านปอนด์ที่เป็น add-on เนี่ยจะได้รับการปฏิเสธแต่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะจัดการให้เรียบร้อยภายใน 24-48 ชั่วโมงนี้นะครับเอาส่วนนักเตะอย่างมาคุนยอสนะครับที่มีข่าวว่าอาจจะได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับโอลิมปิกอสที่กรีซเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับโดยไรอันเทเลอร์สายข่าวอาร์เซนอลจาก Daily Express นะครับบอกว่าจากสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะครับสโมสรน้องจากลีกเอิงนะครับพยายามที่จะตัดหน้าโอลิมปิกอสในการคว้าตัวมาควินยอสปีกดาวรุ่งของอาร์เซนอลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวนะครับซึ่งข่าวนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อยุตินะครับว่าสุดท้ายแล้วมาควินยอสเนี่ยจะมีการย้ายทีมแบบไหนยังไงนะครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายก็น่าจะจบลงที่การยืมตัวเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์แล้วก็ขัดเกลาฝีเท้าให้พร้อมใช้มากกว่านี้นะครับมาควินยอสเองก็เป็นนักเตะที่ดูมีแววนะครับดูเป็นนักเตะที่น่าจะทำให้สโมสรได้รับประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับถ้าหากเจ้าตัวไม่สามารถสอดแทรกเข้ามาเล่นในทีมชุดใหญ่ได้สุดท้ายเนี่ยถูกขายออกไปก็เชื่อว่าน่าจะได้ราคาที่ได้กำไรระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าก็ซื้อมาแค่3ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนข่าวคราวของนิโคลาเปเป้นะครับทางซานติอาอูเน่ได้มีการรายงานว่าเอเย่นส่วนตัวของนิโคลาเปเป้เนี่ยจะเข้าพบกับบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลเพื่อที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกสัญญาที่เหลืออีก1ปีนะครับและก็ตามข่าวเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยที่เหลือทั้งหมดของเปเป้นะครับซึ่งผมก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมอาร์เซนอลจะต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะที่เหลือเพื่อให้นักเตะเนี่ยย้ายออกจากทีมไปมันมีประโยชน์อย่างเดียวแค่ทำให้ในทีมเนี่ยมัน สามารถใส่ชื่อนักเตะคนอื่นเข้าไปในทีมได้หรือไม่ก็ทำให้เราสามารถรายงานตัวนักเตะคนอื่นเพื่อเป็นนักเตะใน squad ที่อาร์เซนอลจะต้องส่งแข่งขันในแต่ละรายการนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่านะครับคือค่าเหนื่อยทั้งหมดที่เหลือของนักเตะแล้วอาร์เซนอลจะต้องรับผิดชอบสัปดาห์ละ 140,000 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่าจะมีการยกเลิกสัญญาแต่เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยผมว่าน่าติดตามว่าอาร์เซนอลยอมจ่ายทั้งหมดจริงหรือเปล่าเอาละนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในส่วนของ ตลาดนักเตะของอาร์เซนอลนะครับคืนนี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอล Charity Shield ซึ่งอาร์เซนอลจะต้องเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไงก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลไม่พลาดแน่นอนนะครับช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ให้ทีมสามารถที่จะสร้างความได้เปรียบจากการมีขวัญกำลังใจที่ดีในการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในคืนนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามอาร์เซนอลดีครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ